อ่าฮะ อืม ว่าแต่ว่าเราขออยู่สามได้ไหมเนาะเราจะลัดไปตีตรงนั้นก่อน
ก็ได้
เออหรือไม่ต้อง
ตรงไหนก็ได้
เออตำแหน่งสองก็ได้มั้ง เราเอาอะไรดี รีเบลในแมปนี้มันไม่ค่อยจะ work เนาะ
ไม่ค่อยจะ work
เพราะว่าแบบว่าจะลัดไปได้นี่โดนมันยิง ตายกลางทางก่อนฉะนั้นเอาอีลาดอีลาดก่อนแล้วกัน
ตาหน้าผมเป็นพี่ฟัน
ฮะ
เพราะตาหน้าผมเป็นพี่ฟันยังไง
อะไรเหรอ
ไอ้วีโต้มันบอกตาหน้าผมเป็นพี่ฟัน
เออเรื่องเองเลย เอ้ย
งงแดกบอกเลยขอเล่นยูนี่เหมือนเดิมดีกว่าสนุกดี
อ่ะฮะตำแหน่งหนึ่ง นั่นก
เขาเลือกไปก่อน็
ชิโยก็อยู่ตำแหน่งหนึ่งสิเนาะ
อืม
อืม ก็เดี๋ยวเราขยายฐานไปตรงแร่ตรงกลาง
มันเลือกอยู่แล้ว
ฐานน้ำมันตรงกลาง ก่อนแล้วกัน
เปิดกล่องสุ่มนี่คือได้มียื้อเกมแน่นอน
เบลอ
มีคนเล่นยูริวุ้ย บางคนเล่นไม่เป็นเลยนะ
อืม
อีกแล้วแต่ในนรกแม่ง
ยูริเคาน์เตอร์ยูริมั้ง
เป็นโคตรจะจองล้างจองผลาญเลยนั่นแหละครับการไล่ล่าผัวมันก็เกิดขึ้นอีกแล้วมึงปล่อยให้กูไปมีชีวิตที่ดีเถอะอย่าจองเวรกูเลยแต่พระเอกและนางเอกก็สามารถหลบหนีออกมาจากอีเมียนรกได้นะครับเป็นเพีย่ง
อาเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ก่อนไอ้บอยมันไม่นี่
พระเอกไปยังสถานที่กบดานของผู้ต่อต้านและมันทำให้พระเอกรู้แล้วนะครับว่านางเอกเธอคือลูกของผู้นำกลุ่มผู้ต่อต้านและผู้นำมีชื่อว่าแม็กไทอัสพระเอกก็บอกนะครับว่าในหัวของเขามีข้อมูลและรหัสที่จะสามารถทำลายกองทัพ
โดนคลิกไปแล้ว
แม็กก็เลยพาพระเอกมาเข้าเครื่องเพื่อจะเอาข้อมูลแต่มันก็ดันไม่ใช่ข้อมูลซะอย่างนั้นเพราะมันคือการแจ้งตำแหน่งที่อยู่ให้กับพวกไอโคและอีเมลนรกสุดโหดเฉยเลยเอาอะไรวะนั่นแหละครับพวกมันก็บุกกันมาอย่างไวมันทำให้พวกเขาโดนจับได้ทันทีจากนั้นไอโคที่มาที่นี่ด้วยตัวเองมันก็ทำการยิงพ่อของนางเอกทิ้งทันทีอ้าวกูมาแป๊บเดียวพ่อตาตายเฉยเลยไอโคมันก็บอกนะครับว่าทั้งหมดนี่เมื่อของพระเอกที่สร้างแผนนี้ขึ้นมาโดยที่พระเอกนั้นจะต้องแทรกซึมเข้าฝ่ายต่อต้านและพยายามจีบนางเอกจากนั้นพระเอกก็แกล้งถูกจับเพื่อล้างสมองและกลับมาเพื่อแจ้งจุดให้พวกมันมาถล่มรังของพวกต่อต้าน
เบลอ มากด ready ไป
แต่พระเอกนั้นไม่เชื่อนะครับว่าเขาเป็นคนแบบนั้นไอโคมันก็เลยสั่งลูกน้องของมันเอาความจำของพระเอกทั้งหมดกลับมาและในขณะที่พระเอกกำลังจะโดนคืนความจำไอโคมันก็จับตัวนางเอกและเดินทางกลับส่วนพระเอกที่กำลังฟื้นความจำเขาก็ไม่อยากจะได้ความจำที่แสนจะเร็วของเขานะครับเขาก็เลยใช้จังหวะจัดการไอ้พวกเวรนี้ทั้งหมดให้ตายไปอย่างรวดเร็วมึงก็เก่งเกินเวลาต่อมาฝูงคน
เออเดี๋ยว ลืมกด
มากมายก็เริ่มเคลื่อนขบวนเพื่อลงไปบุกโลกอาณานิคมส่วนพระเอกที่ตอนนี้
มันแคนเซิลเฉยเลย
ด้วยนางเอกเขาก็ไปเจอกับ
มา
ไอ้พวกที่เขาเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้เขาก็เลยขับยานมุ่งหน้า
โอ้ยอยู่นี่เยอะเลยว่ะสามคนเลยเลย แอร์ไลน์หนึ่ง
อืม อะไรหนึ่ง ยูริสอง ฝั่งนู้น
Ready for deployment.
New construction options.
มา งั้นก็ไปตรงกลางไปถ่านน้ำมันเลยต้อง
Building.
โอเค
Construction complete. Building. New construction options. Construction complete. Building. Training. New rally point established.
เข้าไปเข้าไปอีกนี้ก็ได้จริง
Beacon detected. New construction options.
Engineering. Yes, Commander.
Unit ready.
Moving.
ๆเข้าไปอีกนิดหน่อยได้ไหมเออเออต่อถามเรื่อยๆก็ได้
อ่ะฮะ อืม เหมือนเมื่อกี้เหมือนค้าง
Training. Beacon detected. Unit ready.
อืม
I have the information.
Construction complete.
Checking designs.
New construction options.
Conscript reporting.
<laughs>
Order received.
Building. Oil refinery captured.
เข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกอ่า
Acquiring additional resources.
นี่ไง
เรียบร้อย อันนี้เปิดกล่องด้วยใช่ไหมเนี่ย เหมือนเห็นถังแร่อยู่เลสอยู่
ไม่ได้เปิดไหม ตั้งป้อมไม่ได้
Our ally is under attack.
อ้าว มันไม่เห็นเว้ย
เอามาฐานนี้ทำไม
มันไม่เห็นเหรอวะ
Construction complete.
ป่ามันเห็นแต่มัน
Building.
บอกไม่ทันมั้ง
New construction options. Building.
อาร์ พี อาร์ ไอ พี เมาส์อ้าว
Conscript reporting. For the Union.
เบอร์
Unit ready.
Order received.
เบลอ
Unit ready.
เทปโดนกูมาแล้วจ้า
Our ally is under attack.
ว่าแต่ชิโยไม่ไปยึดข้างล่างเหรอ
Construction complete.
จะยึดนั่นแหละแต่ลืม
อ้าว แต่มันก็ชิงยึดก่อนเหรอเฮ้ย
Building. Unit ready.
ขอโทษ
อ่าไม่เป็นไร
Our ally is under attack.
เอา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  เอ็ม ซี วี นี่มามาไว้ตรงนี้หน่อยได้ไหม
Construction complete. Beacon detected.
จะได้จะได้เอาแบบป้อมปืนไว้ไว้ใกล้ๆไง
เอ้ย
Unit ready.
Waiting orders. Ready, Location confirmed.
โอเคงามไอ้ งามอินิเตเตอร์ไปเรียบร้อยแล้ว
Unit ready.
โอเคอ่าขอหลบแป๊บ
Building.
ไปอีกดิ
Unit ready.
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
Insufficient funds.
Armored personnel carrier
Vehicle reporting.
เอาไม่เป็นไรลืมไปว่าต่อ
Our ally is under attack.
ฐานได้
เดี๋ยว วี โฟ ไปเสริมให้แล้วกันส่ง
Unit ready.
วี โฟ ไป
Construction complete. New construction options.
จะเสริม วี โฟ ไปให้
วี โฟร์
Building.
Waiting orders.
วี วีสามไม่ใช่เหรอ
Moving.
เอ้ย บี สาม บี สาม ไอ้นะ ไอ้ บีสี่มัน
Our ally is under attack.
มัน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 ภาคสาม
<laughs>
ลืมไปว่า
ทำ
ไอ้ บี โฟ มันภาค สามดีวะ
Unit ready.
ลืมไป
ไม่ต้องทำร้ายไม่ต้องทำลายขอจะเอาเออไม่ถึงวะห้ามให้ทำลายด้วย
มาเดี๋ยวปักเทสลาคอยไปช่วยแล้ว
Building.
กัน
Ready, Waiting orders.
Our ally is under attack.
เดี๋ยวคุมเชิงข้างล่างก่อน
Changing position.
คุมเชิง
ไม่แน่ใจมันจะเอาพลล่มมันโดดโดดหลังบ้านหรือเปล่าไม่รู้ จะเซมเดซเลเตอร์ไว้ ก่อน
New rally point established. Training.
Vehicle reporting.
Our ally is under attack. Unit ready. Unit lost.
เออตัวแตก
ตัวเตะ
Beacon detected.
Vehicle re- Vehicle reporting.
ลงลงน้ำมันแม่งทีเดียวเลยนะจริง
Moving.
Ready, comrade.
อ่ะ เบจิ
Unit ready.
Moving.
โต้เดี๋ยวนำให้
Ready, comrade.
ก็เผื่อเคลียร์แมงมุม
Moving.
Construction complete.
Moving.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งทำลายอย่าเพิ่งทำลาย
Building. Spy plane ready. Primary building selected. Construction complete. Construction complete. Unit ready.
เหยียบ
Our ally is under
เหยียบอีกรอบนึงเหยียบอีกรอบนึง
อ้าว
attack.
ไม่ทัน
แพ้ไปแล้ว
Player defeated.
โอเค ไอถ้าจะสู้กับยูริต้องเอาเทเลโดนรัวๆสินะ
Building. Beacon detected.
ขึ้นไปเลยเอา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 ลงไปเลยเอาลงไปเลยเอา
Building.
เอ็ม พีย้ายลงไปเลย
Unit ready.
Vehicle reporting. Moving.
เราก็แทงสแปมรัวๆ
Unit ready. Construction complete. Unit ready.
เบจิโต้กลับมาก็ได้จริงๆสิ
Primary building selected.
Vehicle reporting.
โอเคเดี๋ยวไปสามทับตรงนั้นเถอะ
Training. Our ally is under attack.
Location confirmed.
Unit ready.
เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น
ฮะ อะไรเหรอ
ทำไมอยู่ดีโรงน้ำมันตรงนั้นพัง
อ่ามันมันน่าจะเป็นของสีเขียวแล้วมันกดแล้วมันแพ้ไปมั้งเมื่อกี้
ไม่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 แต่
Construction complete.
ผมยึดไปแค่รอบนี้ไง
Building. Spy plane ready. New construction options.
<laughs> เออแร่ตรงนี้ดิ
Construction complete.
Waiting order. Location confirmed.
Beacon detected.
เบโต้ตรงนี้มีธาตุ ไอย
Building.
Waiting order.
พี่ปันตรงนี้มีธาตุ
อ่ะเห็นแล้ว
โอ้
เฮ้ยโอเคจะตรงนั้นเลย
โอ้วีสา
Vehicle reporting.
วีสาไปยิงก่อนดีกว่า
Changing position.
Unit ready.
Not too close, please.
แต่เบโต้นี่เอามามุม เปิดแมปไปเลย
Waiting order.
เดี๋ยวกูแคมป์แป๊บ
Vehicle reporting.
เดี๋ยวเอาไอ้พวกนี้ถอยก่อนดีกว่า
Location confirmed.
อ่าเอาเอา ไม่ใช่อันนี้ของเรา
Unit ready. Beacon
เอ้ยเดี๋ยว
<laughs>
detected. Unit lost.
โอ้แม่งเอ้ยตกไปตายหมดเลย
แผนการ
Unit ready.
Waiting order.
แผนการโคตรเหี้ย
Changing position.
ถ้าพี่ฟันสีเหลืองนี่หว่าอ๋อ
Airborne
อ่าเส้นเหลือง
คิดว่าเบจิโต้
Moving in.
พี่คิดว่าเบจิโต้สีเหลือง
มาตั้งป้อมไปแล้ว
Looking for clearing.
ยิงถึงด้วยนะ
ระวังเสาสะกดจิตด้วย
Transporting siege weapon. All systems operational.
Building.
Waiting order. Moving.
เฮ้ยมัตเตอร์ไมล์ มา
New rally point established.
มันมาแล้ว
มัตเตอร์มัตเตอร์ไมล์มัตเตอร์ไมล์
Training.
We've got the big gun.
Unit ready.
Moving in.
Unit ready.
มาตั้งป้อมก่อน
Beacon detected. Unit ready.
Moving in.
อะไรวะ
Force shield ready. Our ally is under attack.
มาพังเสาสะกด
All systems
จิตให้แล้ว
Unit ready.
Armed for destruction.
เออ
Ready, comrade. Repositioning.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Changing position. Ready for deployment. Let's keep our
มาโบลิสมาแล้ว
Repositioning. Waiting order. Location confirmed.
Beacon detected.
อ่ะยึดไป
Vehicle reporting. Moving.
ตรงนี้เหรออ่าเบจิโต้ไปยึดได้ก็ได้
Transporting vehicle report.
เบโต้ไปยึดเลยก็ได้
For destruction.
Beacon detected.
มา แต่มันคงยกเทเลโดนไม่ค่อยได้สินะ
Trajectory set.
ไล่งาบแบบ
Ready for deployment. Ready for launch. Advancing to new
งาบแป๊บหนึ่ง
Player defeated.
<laughs> ออกไปแล้วหนึ่ง
อ้าวยอมไปแล้ว เบลอตบไก่ลงไปหนึ่ง
Player defeated.
สอง
You are victorious.
เอาทัวร์ออฟอียิปต์มั้ย
ตัวออฟอีเหรอ
อ่ะ เราจะได้ทำการปฏิบัติการรถขนนมกัน รถขนขนนมชาเขียว มารอบนี้เปลี่ยนเป็นลิเบียแล้วกัน อ่าเราขออยู่ตำแหน่งสามแล้วกันเนาะ อ่าเราขออยู่ตำแหน่งสามแล้วกันเนาะ ใครอยู่กลางมั้งอะ
อืม
อ่าเราขออยู่เราอยู่ตำแหน่งสามแล้วกัน
เอ่อ ผมไหนก็ได้
อ่ะ no เออ มันบอกว่า no it no super weapon
ฮะ
มันไอ ซิกโคโดเนี่ยมันบอก no super weapon no it อะ noob
<laughs> ไม่
Real man must super on ต้องต้อง super weapon on เว้ย คนจริงต้อง super weapon ต้อง super weapon ไอ้ noob อืม อืม มา โอ้อีกฝั่งอิหร่านสองสองทีมเลยเว้ย มา กดเริ่มไป ready ready อ้าวแม่งออกไปอีกแล้ว
<laughs> เปิดกล่องสุ่มได้เวลาเวโต้แบบ เผื่อจะสนุกขึ้นจะได้อะไรอะรถถังมันเก็บเก็บกล่องได้ดาวอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เออเพราะอันนี้อันนี้แบบเป็น เปลี่ยนแนวทางในการเล่นใหม่ไง
อืม
เออ ก็จะอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ เออได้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 อันนั้นได้อยู่ ต้องตาหน้าโอเค
อ่าฮะ เรากด ready กันไป
แล้วโซเวียตแม่งอย่างเยอะเลย
กลัวที่ไหนล่ะ บางทีฝ่ายมันอาจจะ noob ก็ได้ เดี๋ยวเราทำการส่งรถนม นมชาเขียวไว้ให้แล้วก็
ทำได้เหรอ เอาแบบ เอาใส่เอาเอาเอาแบบ เอาเคซี่ไอแวนไป ใส่รถระเบิดด้วยแล้วแล้วก็แบบเราเดินเข้าไปหาแล้วแล้วก็ระเบิดก็จะแรงขึ้นสองเท่า
อ่าฮะ
M C V reporting in.
ระเบิดกลางทาง ก่อนมันกว่า
New construction options. Building. Construction complete. Building. New construction options. Construction complete.
เดี๋ยว
Building. New rally point established. Unit ready.
Comrade,
New construction options.
conscript report. Moving out. Waiting orders. Da.
โอ้โหโอ้โห
มาแคมป์หน้าบ้านมันก่อน
Waiting orders.
Beacon detected.
Da.
Construction complete.
อะไรอ่ะ
Unit ready. New construction options.
มาเรียบร้อยแล้ว
Try to distract him. I've got a plan.
Unit lost.
Conscript reporting.
Training.
Order received.
สนุก
Unit ready. New rally point established. Structure garrison. Structure abandoned.
Conscript reporting.
Construction complete.
Order received.
Structure garrisoned. Cannot deploy here. Building. New construction options.
อ่ะโดนยิงล่วงไปแล้ว
Structure abandoned.
Conscript reporting.
Unit promoted.
Order received.
Unit ready. Structure garrison. Beacon detected.
มา ป่วนแป๊บ
Unit ready.
อย่างงี้มันต้องป่วน
อ๋อจะโพสกีไปสู้แต่โดนแมงมุมก่อนนึกว่าอะไรนี่มาแล้วน่ะ
Structure abandoned.
โอเค ถอยละป่วนเสร็จเรียบร้อย
Unit promoted.
ได้อยู่ได้ได้ แมงมุมอย่าเคลียร์ให้แมงมุมอย่าเคลียร์ให้
Building. Unit ready.
ไปเลยไปเลยไปเลย
Beacon detected.
Comrade?
อย่าเคลียร์ให้อย่าเคลียร์ให้
Construction complete.
ปาก
เออนั่นแหละไปเลยไปเลยไปเลย
หัวแตกไปเรียบร้อย
Insufficient funds. Building.
Ready, comrade.
คิดว่าจะไปทางนู้น
มา conscript เข้าตึกไป
Comrade? Moving out.
แล้วป่วนฝ่ายตรงข้ามเรียบร้อยแล้ว
Ready, comrade.
Unit ready.
Waiting position.
Unit ready. Construction complete.
อ่ะ งาบ
Unit ready.
อ่าเข้าไปให้เรียบร้อย
New construction options.
What is the mission? I'll carry out the operation.
Building.
Ready, comrade. Location confirmed.
<coughs>
What is the mission?
Construction complete.
Making tracks.
ครับ
Building.
แล้วเนี่ยมันแม่งลิ้นพันเลย
Unit ready.
บึ้มเรียบร้อย
Player defeated.
อ้าว
อ้าวเจ๊งเลย
Beacon detected.
<laughs> พลังของพลสกิปมาแล้ว มาแล้วแมงมุม
Unit ready.
อ้อแดกอีกแดกอีกลำหนึ่งเรียบร้อย มารถขนนมไปแล้วผลไม้ปีโป้ไปแล้ว ปุ้มเรียบร้อย
Let's keep our distance.
เออ
Let's keep our distance.
มาคนรถขนนมไปเรียบร้อย
Construction complete. Unit ready. Building.
มาคืนเงินมา
Structure sold.
Advancing to new location.
มาสแปมมันนี่มาต่อไล่แดกเรียบร้อย
Building. Beacon detected.
Let's keep our distance. Repositioning.
Spy plane ready.
มา วีโป้ยิงเข้าไป
Select target.
<laughs> ก็แง่ล่ะเพราะว่าพลสกิปมันอ่าเกราะ
Unit lost.
บึ้ม
เกราะมันกันรถ ถัง
Unit ready.
เกราะมันกันรถถังแต่
Construction complete.
มายิงคุ้มเข้าไป
New construction options.
ถ้ากดกดกดตัว X บ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะเมโตกันโดน
Building.
เหยียบ
Player defeated.
มาซีดคอปเตอร์มา มา
Unit ready.
<laughs>
Submit to Soviet มา Submit to the darkness
โอ้ดิซัมโอ้ดอ
ต้องบัฟไว้ก่อน
Unit ready.
จะไปเท
ถุย
Beacon detected. Unit lost.
พลสกิปกดตัว X เลยกดตัว X กดตัว X
Construction complete.
โลก
<laughs> อะไร
มาว่า
Unit ready.
แค่มาหาเจ
Power.
อ่าฮะ
Building.
เล่นนะ
ขี้เกียจเกินนะขี้เกียจเกินนำให้พวกเองรู้มันยาวเกิน
หมายความว่าไง
อ่าฮะ
แต่แต่ถ้าอยากจะรู้กูต้องตอบ
Construction complete.
สิบข้อโง่เอ้ยมันมีคำถามสิบข้อโง่ๆใน Messenger กูก็ไม่รู้ทำเหี้ยอะไรใน
Unit ready. Unit lost.
Messenger แล้วมันตอบกูต้อง
มาวีโป้เยอะไป
Spy plane ready.
คำถามมาเป็นวรรณนิยายเอ้ยเป็นคำถามแม่งมาเป็นวรรณนิยายจากดิสนีย์หรือเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่ง
มาเอาห้องรีบแพ็กมา
Lost.
และคำตอบก็คือจากดิสนีย์เหมือนกันต้องตอบให้ดีเรื่องเรื่องสั้นมากๆกูเดี๋ยวย่อให้มึงโง่ๆมึงมาอยู่ในโรงเรียน
ว่า
Unit promoted.
กูคือไมค์กูคือไมค์กูสวย
ย่อไงวะ
Unit lost.
เข้ามาอยู่ในโรงเรียน
เบลอ
เออ
วันแรกกูโดนอีนินทาไปเพราะมึงสวยเกิน
ฮะ
โอ้โห
อ่า
วัด
Unit lost.
แล้วกูมีเพื่อนอยู่สองอีกสองคนมันก็คือริสาเพื่อนผู้หญิง
Ready. Beacon detected.
มาซีคอปเตอร์ใส่เข้าไป
กับ ริสาเพื่อนผู้หญิงกับนาคีเหี้ยอะไรนั่นนะเพื่อนผู้ชาย
Beacon detected.
ผ่านไปผ่านมา
ไม่กัน
นาคีโดนไถเงิน
Ready.
จะไปเงิน
แล้วก็ช่วยแม่งได้
อ่า
อ่ะโดนแดงไปแล้ว
กู ไมค์ชอบนาคีไอริสาไม่ถูกใจสิ่งนี้
มาวีโป้ไป
<laughs> ริสาโวยว่าไอ้ไมค์มันทำเหี้ยอะไรเยอะๆไมค์ซวยไมค์ทำยังไง
โอเค จีจี มาอีกฝ่ายมา จีจีแล้ว
ไมค์บอกไมค์บอกให้ทุกคนรู้ว่ากูไม่ได้ทำ
Unit lost.
อ่าฮะ
หลังจากนั้นไมค์ก็ให้อภัยริ
Player defeated.
สาที่ทำให้กูโคตรชิบหายแบบส้นตีนแล้วมันก็ยังให้อภัยได้หลังจากนั้น
You are victorious.
อ่าฮะ